สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ กับอูสุพจน์ออโต้สวิต ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับผมวันนี้กับอีกหนึ่งงาน Toyota Camry เอ ซี วี สามสิบ ปี สองพันสาม นะครับ อับอาการเครื่องเดินสะดุดเดิน เครื่องทำงาน สองสูบ นะครับสองสูบหรือสามสูบประมาณนี้นะ นะครับผม พวก Toyota นะครับตระกูล Toyota รุ่นที่มี วี เอส ซี ระบบ Traction Control นะครับ จะ ทำงาน นะครับจะทำงานสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ นะครับผม ปัญหาไฟรูป วี เอส ซี ที อาร์ ซี Show นะครับนี่ เอากุญแจหายนะครับ สามดวงนี้นะ เนี่ยมันจะโชว์นะครับมันจะโชว์ ก็ บางคนก็คิดว่า ระบบ เอ บี เอส ระบบ Traction Control ระบบ วี เอส ซี มีปัญหา นะครับเพราะว่า ไฟสามดวงนี้ สาเหตุการเสียหายเกิดการเกิดปัญหานี่ก็ หลายสาเหตุนะครับ นะฮะ หนึ่ง ในสาเหตุของ วี เอส ซี Show ที อาร์ ซี Show นะครับ อีกหนึ่งสาเหตุคือเครื่องยนต์ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ทำงานไม่สมบูรณ์ อ่าเครื่องยนต์สั่นเครื่องยนต์เผาไหม้ไม่ดีกำลังตกนะครับ ถ้าเกิน นะครับเกินที่กล่องมันกำหนดไว้นะฮะไฟมัน วี เอส ซี จะโชว์นะครับ นะฮะพวก Camry หรือว่ารถ Altis นะครับที่มี ระบบ ลื่นไถลนะครับ นะฮะเป็นที่เป็นรูปไฟลื่นไถลขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็เปิดให้ดูใหม่นะ นี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เนี่ยเนี่ย นะครับถ้าเป็นพวก อ่า Ford ก็ขึ้นเหมือนกันนะ รถรุ่นใหม่ๆถ้ามี traction control นะครับระบบการทรงตัวของรถนะฮะการประคองการทรงตัว ตัวช่วยในการ เอ่อเบรกนะครับในการควบคุมรถนะฮะ เวลาเครื่องยนต์ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ไฟพวกนี้ ก็อาจจะติดขึ้นมานะครับ ในรถบางยี่ห้อบางรุ่นนะครับ คันนี้ มาเลยครับ พับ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 มาเลยสามสูบ ก็บอกว่าเจ้าของรถบอกว่าไฟโชว์เต็มหน้าปัดเลย นะครับสามดวง วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ไฟลื่นไถล นะครับผมมันโชว์นะครับ แต่มาถึงหน้าบ้านผมนี่ผมก็สตาร์ทเครื่อง อ่าเครื่องเดินสามสูบนะ สามสูบ ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คเบื้องต้นคอยจุดระเบิด ไฟไม่ออกนะครับ สูบสี่ แล้วก็สูบหนึ่ง สองสูบเลยนะสองสูบเลยนะครับสองสูบ นะฮะ เอ๊ะมันเป็นอะไรล่ะทำไมมันถึงเกี่ยวกันล่ะ ทั้งทั้งที่เอาถอดเอาคอยจุดระเบิดไปเช็ค ไม่เสียนะครับลูกค้าเปลี่ยนคอยมานะลูกค้าเปลี่ยนคอยมาแล้ว ใช้ไม่ได้นะครับ ขับรถมาหาแต่บอกว่า เอ่อบอกว่าแค่ไฟโชว์ นะครับไม่ได้บอกว่าเออช่างเครื่องมันสั่นนะครับมันเดินสั่นแล้วก็แล้วอันนี้คือพอมันสั่นปุ๊บ มันเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นนะ เหยียบคันเร่งไม่ขึ้นนะครับ แต่ เวลาเราจับโค้ด นะครับจับโค้ดนี่ต้องดูดีๆนะครับว่าสาเหตุ ที่เครื่องสแกน เขาฟ้องเนี่ย คืออะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ฟ้องเลยนะครับฟ้องเซนตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ฟ้องปีกผีเสื้อนะครับมอเตอร์ อาอาจจะ มีการเสื่อมสภาพสกปรกภายในใช้มานานแล้วหลายสิบปีนะครับยี่สิบปีนะยังเป็นของเดิม ก็ ทำการ ลบโค้ด นะครับ ลบโค้ด แล้วก็สตาร์ท ไฟ วี เอส ซี ก็เด้งเครื่องก็ทำงานสามสูบเหมือนเดิมนะ <laughs> นะครับ ทีเนี้ยถ้าคนที่เขาเช็คแล้วเขาไม่รู้นะ ไปเรื่อยเปื่อยนะครับรับรองผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าคนที่เช็คแล้วเขาไม่รู้นะครับระบบการทำงานของระบบเครื่องยนต์ นะฮะ พอ เซ็นเซอร์หรือว่าอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ทำงานผิดพลาด นะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่สามารถเร่งได้นะ อ่า บางยี่ห้อก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเนี่ย คอยจุดระเบิดไฟไม่ออกนะครับ แต่ว่าเราไปดึงไปดึงปลั๊กไฟออกนะ พอไปดึงปลั๊กไฟ สูบสองเงี้ยออก สูบหนึ่งกับสูบสี่ไฟจะออกทันทีนี่นะครับ ถ้าเกิดคนไม่รู้ ก็จะไปแบบมั่วเลยนะ <laughs> จะแบบทีเนี้ยเริ่มดำน้ำแล้วนะครับหรือเรื่อยเปื่อยไปนู่นนี่นั่นนะ นะครับคันนี้นะครับ ที่คอยจุดระเบิดไม่ออกนะครับ คอยจุดระเบิดไฟไม่ออกนะครับ มีปัญหาเกิดจากลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นลิ้นลิ้นเร่ง ลิ้นปีกผีเสื้อหรือลิ้นเร่งเนี่ย ที่อยู่ปาก ไอ ดี เนี่ย เป็น step motor นะครับ มันไม่ใช่ลิ้นเร่งที่เป็นสาย ถ้าลิ้นเร่งที่เป็นใช้สายคันเร่ง นะครับ มันจะมีแค่เซ็นเซอร์ลิ้นเร่งสามสายแค่นั้นเองนะฮะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์นะครับ เป็น step motor มอเตอร์อาจจะทำงานติดขัดหรือว่าเซ็นเซอร์สกปรกนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นผมถอดออกมาล้างนะ ถอดออกมาล้าง มันจะมีอยู่รูนึงนะครับ ที่มันเป็นรูระบาย เป็นท่อนะครับ ไม่ใช่ท่อน้ำนะ มันจะมีสามท่อ จะเป็นท่อน้ำสองอัน แล้วก็อีกอันจะเป็นรูระบายนะครับ ทีเนี้ยเราก็เอาน้ำยาฉีดเข้าไปล้างนะ แล้วลองเอาลมเป่า ฝาอีกด้านหนึ่งมันจะมีลมออกนะครับ แสดงว่า น่าจะมีน้ำเข้านะครับ ผมก็เลยล้างนะครับ ล้าง ล้างแล้วลมอัด ทีนี้เราลมอัดครับ อยากจะล้างให้มันถึงไส้ใน <laughs> เอาลมอัดเลยครับ อัดเข้าไปฟึบ ฝามันก็ระเบิดออกมาปุ๊ <laughs> สบาย ล้าง ล้างผิวเลยทีนี้ <laughs> ล้างน้ำยาฉีดล้างน้ำเมามันเลย ก็ แล้วก็ฝาปิดคืนนะครับ เอากาวทา เอากาวทานะ แล้วก็มาทดสอบ นะ เอามาทดสอบ จากที่เครื่องเดินสะดุดนะครับ เครื่องเดินสะดุด เดิน สามสูบ เดินสองสูบนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถอดลิ้นเร่ง ถอดลิ้นปีกผีเสื้อ step motor ออกมา ล้างนะครับ ผมล้างแบบไม่ธรรมดา ล้างแบบแยกชิ้นกันเลยทีเดียวเชียว ห้ามทำเองนะครับ เพราะว่า มันมันจะเป็น อ่าเขาเรียกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ คันนี้นะ คันนี้ จะเปลี่ยน มอเตอร์ลิ้นเร่งใหม่นะครับ เปลี่ยน step motor เปลี่ยนตัวลิ้นเร่งทั้งทั้งตัวนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ผมล้างให้ดูก่อนนะครับ ล้างแล้วมาทดสอบให้ดูนะครับ ของเดิมเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ฝนตก ฝนตกหนักมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วแบตก็จะหมดนะ เอ่อ ของเดิมสตาร์ทเครื่องนี่เขย่าพุบพับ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 เลย แล้วก็ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ก็จะโชว์ขึ้นมานะ อันนี้ก็คือแก้ไข ลิ้นเร่งนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อ step motor นะฮะ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาสตาร์ทดูนะครับว่า อ่า มันจะนิ่งไหมนะฮะ นะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ปิดก่อนแล้วก็เปิดใหม่ ถ้ามันใช้ไม่ได้ <laughs> มันก็จะโชว์นะครับ นี่ ก็ ไม่มีอะไรโชว์นะ แล้วก็เร่งได้นะ เร่งขึ้นด้วย นะครับ ของเดิมเร่งไม่ได้นะครับ แล้วก็รอบเครื่องไม่นิ่ง ไม่นิ่งก็คือสะดุด มีการสะอึก อ่า หนักๆหน่อยก็คือประมาณว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร เครื่องนี้สะบัดพับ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 เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเข้าเกียร์นะ ดูตำแหน่งเกียร์นะครับ นี่ ไม่กระตุกนะฮะ ของเดิมกระตุกตึ้งตึ้งเลยนะครับ ของเดิมเกียร์กระตุกด้วยนะ อาการรถคันนี้นะครับ คือถ้าเรารู้ระบบแล้วก็เช็คมันก็จะไม่ไม่เกิดปัญหานะครับ ไปถูกทางมันก็จะ เอ่อไม่เสียเวลานะครับ กับรถอายุ ยี่สิบกว่าปีนะ ปี สองพันสาม นะ ปี สองพันสาม ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ <laughs> นะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ มันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรถแบบนี้นะฮะ ถ้าใครยังใช้อยู่ แล้วยังรักยังชอบยังหลงในการใช้งานรถแบบนี้อยู่ก็ต้อง เอ่อดูแลรักษาดีๆนะครับ เปิดแอร์ นี่ครับ เปิดแอร์รอบก็นิ่ง นะครับ เร่งได้ นะครับ เร่งได้นะครับ แต่ โอกาสนะครับ โอกาสที่จะกลับ ที่ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ สเต็ปมอเตอร์ มอเตอร์ปีกผีเสื้อเนี่ยจะกลับมามีปัญหา ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งาน ยี่สิบ ปีแล้ว นะครับ มันก็ สมควรที่จะเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะ ดีกว่ากล่องมันพังนะครับ ดีกว่ากล่องพังนะ ถ้ากล่องเสียเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยนะครับ ถ้ากล่องเสียนี่ก็ต้องเสียเงินไปซ่อมอีกนะ แล้วรถคันนี้ก็สามแสนกว่าแล้วครับ สามแสนกว่าโล ใช่ไหม นี่สี่แสนโลแล้วนะครับ นี่ครับ สี่แสนโลนะครับ สี่แสนกว่าโลเขาก็ยังใช้อยู่นะ เพราะว่าเขาดูแลรักษารถนะครับ ก็คนมีอายุแล้วแหละ คือจริงๆรถพวกนี้นะครับ ถ้าไม่เคยติดแก๊สนะ ใช้ได้นานมากนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับ ตามระยะก่อนระยะก็ได้นะครับ อย่างหมื่นโลก็เปลี่ยนสัก เจ็ดพัน โล นะครับ บางคนแบบวิ่งโหดไง เจ็ดพัน โลนะครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนหัวฉีดไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่ง ชุดเกียร์นี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เขาเปลี่ยนน้ำมันบ่อยอยู่นะฮะ แต่ก็หลังๆเห็นแกบอกว่า เวลาเครื่องเย็นๆนี่เข้าเกียร์มันจะ รอรอบสักหน่อยนะครับ พอเกียร์เริ่มร้อนมันก็ไปได้นะครับนี่ครับพวกชิ้นส่วนที่เป็น O-ring นะครับ เป็น O-ring กั้นระบบน้ำมันหรือว่าเป็นแผ่นปั๊มในการดันแผ่นคลัตช์ในระบบเกียร์ก็อาจจะเริ่มแข็งตัวนะครับนะฮะอาจจะเริ่มหมดสภาพแล้วนะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือลูกค้าก็จะทำไปตาม step ของเขานะครับตาม step ก็คือว่าเสียไหนก็ซ่อมทำอันนั้นนะครับเสียตรงไหนก็ลากมา <laughs> นะครับประมาณนั่นแหละนะครับให้มันสุดๆไปเลยเชียวเชียว <laughs> นะครับ ท่อน้ำก็เริ่มเป็นขุยๆแล้วน้ำเริ่มเสื่อมสภาพนะ แต่ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ใช้ได้ใช้ไปก่อนนะ แก้ปัญหาให้ใช้ได้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ลูกค้า โอนเงินมาให้นะครับเอาไปซื้อของ นะครับ เนี่ยครับ ไฟยังไม่โชว์นะ บางคันนะครับเวลาเช็ค เครื่องสแกนบางตัวเนี่ยเเวลาเราตรวจเช็คนะครับเวลาเราเคลียร์โค้ดเครื่องยนต์เสร็จ เนี่ยแค่ขยับออกตัวนะ ไฟ วี เอส ซี ที อาร์ ซี เด้งนะครับ แค่ขยับออกตัวไฟ วี เอส ซี ที อาร์ ซี เด้งเด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาพวกนี้เราก็ต้องทำการ เอ่อ เข้าไปในโหมดของ เอ่อ เอ บี เอส วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะ เข้าไปในระบบ เอ บี เอส วี เอส ซี ที อาร์ ซี แล้วก็ทำการลบ Memory นะครับ เคลียร์ Memory ใหม่ หรือว่าช็อตขั้วก็ได้นะครับช็อตขั้วมีวิธีช็อตขั้วนะครับ ทำแบบ manual ไม่ต้องใช้เครื่องสแกนนะ วิธีการรีเซ็ตนะครับรีเซ็ต วี เอส ซี ที อาร์ ซี ใน Camry ศูนย์สาม นะครับ ทุกรุ่นที่เป็นปีแต่เป็น body เนี้ยปีเนี้ยนะครับ ศูนย์สี่ ลงมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หรือก็อาจจะเกือบเกือบทุกรุ่นเลยก็ได้ที่เป็น Camry นะ ในการรีเซ็ต วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับแบบ manual ไม่ต้อง ไม่ต้องมีเครื่องสแกนนะครับก็รีเซ็ตได้นะ นะครับมันรีเซ็ตได้หลายอย่างนะครับ โดยแบบถ้ารู้วิธีนะครับเป็น manual นะครับปฏิบัติด้วย เอ่อกิ๊บหรือว่าสายไฟนะครับ กิ๊บหนีบกระดาษนะ หรือว่าสายไฟนะครับเอามาช็อตขั้ว แต่ก็ต้องมีวิธีมีขั้นตอนของเขานะครับ รีเซ็ตนะฮะรีเซ็ตได้หลายหลายอย่างนะครับอุปกรณ์นะฮะ ก็ คันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อลิ้นปีกผีเสื้อนะครับเป็นของเก่าญี่ปุ่นนะ ต้องถอดถ่ายเออผมถ่ายรูปไว้หมดแล้ว นะครับถ่ายรูปไว้หมดแล้ว เอ่อ ตัวไหนวะ ถ่ายรูปไว้แล้วก็เออไงดีนะ ดีนะเนี่ยว่ามันอยู่อีกอีกอีกกล้อง นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยฮะ มือใครเนาะสะอาดจริงๆเลย เนี่ยครับ ปัญหาเครื่องเดินเขย่าสั่นติดไม่ครบสูบนะครับ นี่ครับ ลิ้นเร่ง ปัญหาครับ <laughs> ปัญหาครับคือตัวนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคอยจุดระเบิดเลยนะ นะครับ พอมันคือพอมันทำงานผิดพลาด กล่องมันก็ทำงานผิดพลาดนะครับ มันก็จะลามไปถึง เอ่อ อะไรอ่ะ ก็จะลามไปถึง วงจรตัวอื่นนะครับ ป้องกันการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนอะไรใหม่ ยี่สิบ ปีคุ้มแล้วครับ เปลี่ยนไปเถอะนะครับ เปลี่ยนไปเถอะฮะ เดี๋ยวอย่างตอนนี้แก้ไขมันหายก็จริง พอเราใช้ใช้ไป เดี๋ยวมันก็เด้งอีกนะครับ เชื่อว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องมีเด้งไฟเด้งขึ้นมาอีกนะครับ ทีนี้ครับ พอมันเสียหนักๆ อาจจะถึงกล่องเลยนะครับ กล่องทำงานหนักฮะ กล่องมันจ่ายไฟแล้วมันร้อนนะครับ เพราะว่ามันต้องไปเลี้ยงมอเตอร์นะ เพราะว่ามันต้องสั่งไปเปิดไปขยับมอเตอร์นะครับ ตามตามขาคันเร่งเราเนี่ยนะครับ นะฮะ มันจะร้อนนะครับ ยี่สิบ ปีมันก็คุ้มแล้วนะ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ครับ วันนี้ไม่ทันแล้วแหละ พรุ่งนี้ไปซื้อของนะครับ ต้องรอลูกค้าโอนเงินมาก่อนนะครับ สำรองจ่ายไม่มีนะฮะ ผม ผม ผมซื้อของผมเบิกเงินลูกค้าเลย <laughs> ครับ ต้องใช้ระบบนี้นะฮะ ใครโอเคก็ซ่อมกันได้นะครับ ใครไม่โอเคก็ไม่เป็นไรครับ เพราะ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องจ่ายเงินผมอยู่ดีนะครับ ก็โอนเงินมาผมก็ไปซื้อของค่าแรงก็ค่อยคิดกันทีหลังเนี่ยครับ แบบ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเงี้ยครับ ผมเนี่ยแหละ ตรงๆนะฮะ ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เปลี่ยนแล้วไม่หาย เปลี่ยนแล้วมีปัญหา ผมไม่คิดเงินนะครับ เพราะว่าทำแล้วมันไม่หายจะไปคิดเงินลูกค้าทำไม แล้วก็ไม่ไปโยนโบยตรงนู้นว่าเป็นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ นะฮะ ลูกค้ารับรองไม่เสียเงินฟรีแน่นอนนะครับ ยังไงก็ทำแล้วเรามั่นใจแล้วว่าตัวไหนมีปัญหาแล้วเราซ่อมแล้วมันใช้ได้นะ มันซ่อมแล้วใช้ได้นะครับ มันซ่อมแล้วใช้ได้ แต่ในวันข้างหน้าไฟก็ต้องเด้งขึ้นมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนซะจบ จบ Happy Ending <laughs> นะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับ อา อาจจะไม่ได้ดูกันทุกรูปนะ อาจจะไม่ได้ดูแบบละเอียดยิบนะครับ แต่ผมคืออธิบายคร่าวๆนะครับว่าไฟ วี เอส ซี ที อาร์ ซี มันติดได้ มันก็มีอาการและความเสียหายต่างกันนะครับ นะฮะ ไม่ใช่ว่าไฟ วี เอส ซี ที อาร์ ซี รูปลื่นถลายขึ้นเนี่ยต้องเป็น ต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะฮะมันหลายสาเหตุนะครับที่มันทำให้ไฟ วี เอส ซี ขึ้นนะฮะ อย่าไปยึดติดนะครับกับคลิปใดคลิปหนึ่งนะต้องดูเอาไว้เป็นแนวทางเฉยๆก่อนนะครับ เครื่องสแกนมี หรือว่าช็อตขั้วนับไฟเอาก็ได้นะนะครับ ช็อตขั้วนับไฟกระพริบเอาก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสแกนนะครับรถพวกนี้นะครับ แต่นับไฟแล้ว เราก็ต้อง คือนับไฟกระพริบมันก็ต้องนับเป็นด้วยนะ <laughs> ถ้านับไม่เป็นนี่งงนะครับ นะแต่ถ้าเกิดสงสัยนะครับ ไม่มีเครื่องสแกนไฟเครื่องโชว์ ถ้ามีเบอร์โทรก็ add ไลน์วิดีโอคอลนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่า เราแก้ไขแบบไหนเพราะว่าผมแก้ไขปัญหาทางโทรศัพท์ก็หลายคนแล้วนะส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าโทรมาก็จะไม่ค่อยคุยมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเพื่อนอู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยถ้าสนิทสนิทกันก็จะโทรคุยซ่อมกันทางโทรศัพท์นะครับ ก็แต่ต้องคือปฏิบัติงานกันให้เข้าขากันอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ สื่อสารกันรู้เรื่องมันถึงจะทำงานแล้วก็สำเร็จได้นะครับ นะขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับผมก็เย็นนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ